เปิดโทษการใช้ยาไซยาไนด์ ไอซ์ ปรีชญาซวยแล้ว จากกรณีที่ไอซ์ ปรีชญาออกมายอมรับว่าตนคือนางเอกหนังร้อยล้านที่สั่งไซยาไนด์ โดยมีช่วงหนึ่งได้เปิดใจเล่าว่าหลังเห็นข่าวแอม ไอซ์ได้คุยเรื่องนี้กับแฟนชาวต่างชาติ แฟนบอกว่าที่ประเทศของเขาถือว่าไซยาไนด์เป็นสารอันตรายมาก หาซื้อไม่ได้หรอก แต่ไอซ์ก็ยังมั่นใจว่าที่นี่ประเทศไทย ซื้อได้แน่ ก็เลยไปค้นหาจนเจอว่ามีขายออนไลน์ แล้วกดสั่งซื้อมาด้วย สุดท้ายได้รับของส่งมาถึงที่บ้านจริงๆ เลยตกใจมากทำอะไรไม่ถูก ต่อมาเพจชื่อดัง หมอแลบแพนด้า ได้โพสต์โทษของการใช้ไซยาไนด์ในอาหาร ยาและเครื่องสำอาง สารไซยาไนด์เป็นวัตถุอันตรายประเภทที่สี่ ห้ามนำเข้ามา ห้ามครอบครอง และห้ามนำไปผสมใส่อาหารยาและเครื่องสำอาง หากผู้ใดฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ